บลิ๊งค์แซวยับ rose BLACKPINK ภาพนี้รู้เลยถ่ายที่ไทย เอกลักษณ์ชัดมาก ทำเอาเหล่าบลิ๊งค์ไทยปลื้มปริ่มประทับใจไม่รู้ลืม เมื่อสี่สาวจีซู เจนนี่ rose และลิซ่า BLACKPINK ที่บินลัดฟ้ามาจัดคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink Bangkok มอบความสุขให้แฟนๆ ถึง 2 วันเต็ม เมื่อวันที่ 7-8 มกราคมที่ผ่านมา ณ สนามกีฬาแห่งชาติ สนามศุภชลาศัย ล่าสุดหลังจบคอนเสิร์ตครั้งนี้ rose BLACKPINK ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความในใจถึงบลิ๊งค์ไทย ที่แปลเป็นภาษาไทยว่า การเริ่มต้นทัวร์เอเชียของเราที่กรุงเทพ เป็นการเริ่มต้นปี 2023 ที่สมบูรณ์แบบ รู้สึกดีเป็นบ้าที่ได้กลับมา และด้วยจำนวนคนที่มาเพียบ บลิ๊งค์ไทยเราคิดถึงคุณ มันเป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานกับคุณมาก ทั้งนี้ก็มีแฟนๆ เข้ามากดไลค์คอมเมนต์รัวๆเลยค่ะ หนึ่งในนั้นที่เป็นประเด็นฮือคือ ภาพห้องพักหลังเวที ที่รู้ว่านี่คือเมืองไทย กับเอกลักษณ์โต๊ะจับจีบผ้านั่นเองค่ะ